เตือนเพราะไม่เข้าใจ 2 สิ่งนี้ไงทำคลิปอะไรไป คนก็ไม่ค่อยกดดู จากประสบการณ์การทำคลิปที่มียอดวิวรวมกว่า 29.7 ล้านวิว ผมพบว่ามี 2 สิ่งที่คนดูต้องการจากคลิปของเรา และถ้าคุณทำมันได้ คนดูจะสนใจและดูคลิปวิดีโอของคุณจนจบ 1. คลิปแบบ emotional คลิปแบบนี้คนดูเข้ามาดูแล้วต้องได้อารมณ์อะไรบางอย่างกลับไป เช่น ดูคลิปแล้วตลกผ่อนคลาย บันเทิง มีความสุข หัวเราะ เศร้า โกรธ อิจฉา เขาจำเป็นจะต้องได้อารมณ์อะไรบางอย่างกลับไป เขาถึงจะอยากดูคลิปวิดีโอของคุณดูแล้วดูอีก แต่มีอารมณ์หนึ่งครับที่ได้รับความนิยมมากเลยในประเทศไทย ใช่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนเดากันไว้ นั่นคืออารมณ์ตลกและก็ความบันเทิง อะไรที่ช่วยทำให้คนดูแล้วผ่อนคลาย คนส่วนใหญ่มักจะชอบ เพราะคนในยุคนี้ครับเราสะสมความเครียดเอาไว้เยอะแยะมากมายเหลือเกิน ดังนั้นคลิปพวกนี้จะสามารถช่วยคนเหล่านั้นได้ และคนเหล่านี้ครับมีจำนวนเยอะมาก ดังนั้นถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็ได้ฐานคนดูที่เยอะเช่นกัน 2. How to คลิป คลิปแนวนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้อะไรบางอย่างแก่ผู้คนจำเอาไว้ว่าผู้คนมีปัญหาอะไรบางอย่างที่อยากจะได้รับการแก้ไขอยู่เสมอ คลิปในลักษณะนี้คุณต้องเลือกก่อนว่า คุณจะช่วยแก้ไขปัญหาหรือมอบความรู้ให้กับใคร เช่น คุณทำคลิปเกี่ยวกับการสอนลงทุน คนที่เข้ามาดูก็คือคนที่สนใจด้านการลงทุนนั่นเอง หรือคุณทำคลิปสอนทำอาหารแบบง่ายๆ คนที่เข้ามาดูก็คือคนที่มีปัญหาหรือว่าอยากได้วิธีการในการทำอาหารแบบง่ายๆนั่นเอง โดยตัวคลิปลักษณะของ How to เนี่ยมันจะไม่ได้มีความหวือหวาเหมือนกับคลิปที่เป็นแนว emotional เพราะว่าไอ้คลิปแนวแรกเนี่ยเราต้องบิวอารมณ์ของคนดู แต่คลิปแนวนี้ไม่ใช่ไม่จำเป็นเลย คุณจะสังเกตเห็นว่าแค่บางคลิปมีคนออกมานั่งพูดเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยเนี่ยมันก็มีคนดูเป็นล้านคนเลยนะ อย่างคลิปที่คุณดูอยู่ตอนนี้ก็เป็นคลิปแนว How to เช่นกัน ดังนั้นถ้าใครทำคลิปแนวนี้ให้โฟกัสที่ประโยชน์ที่กลุ่มคนดูของคุณจะเข้ามาแล้วได้รับการแก้ไขปัญหาให้ได้ และหลังจากนั้นคนดูจะดูคลิปของเราและเข้ามากดติดตามเราเอง และนั่นคือทั้ง2ข้อที่ผมหวังว่ามันจะช่วยทิศทางการทำคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นให้มีคนดูมากยิ่งขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการอยากทำเพื่อยอดวิวเป็นคนดัง หรือว่าต้องการที่จะขายของให้ได้มากขึ้นเนี่ยก็แล้วแต่คุณเลย แล้วปกติคุณทำช่องแนวไหนกันอยู่คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยสิครับเผื่อในคลิปต่อไปผมจะได้หยิบยกสายของคุณเอามาให้คำแนะนำกับคุณอีก